โอ้โห
ลูกไม้ด่างเปิดครับ
อันนี้คือลูกไม้ด่างเปิดแล้วมีผสมแล้วด้วยนะคะที่เป็นสายไม้ด่างนะคะ
ใช่ครับน่าจะ
เจอแบบนี้ละลายแน่นอนนะคะ คุณผู้ชม สวยมากๆ ว้าว ต้นนี้มีชื่อว่า
อมรรัตนโกสินทร์ครับ
ว้าว คุณผู้ชมอันนี้คือ
สาวนครชัยศรีครับ
สาวนครชัยศรีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เป็นที่กล่าวขานแล้วก็ตามหากันเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วดูต้นสีออกพาสเทลเลยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับ
สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือณเมืองนนท์อีกต้นนึงว้าว
มณีล้อมเพชรใบจะหนากว่า จะคล้ายๆกันต้นนี้ก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองครับ
โอ้โห คุณผู้ชมมีล้อมเพชรแผง
สวยสวยสวย จะสวยกว่ามณีปกติ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ผมชอบมากกว่าใบ
ติดด่างแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ต้องมาเดินคัดเอง เปิดได้คัดได้ตามสบายเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องเท่งค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับบาวนะคะ ช่องฮักแฮงสไตล์พาลุยนะคะ วันนี้นะคะบาวก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศ เมื่อก่อนน่าจะเป็นสวนกล้วยไม้ใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่เป็นสวนกล้วยไม้เก่าครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ
ครับ
เราจะไม่ได้พาทุกคนมาชมกล้วยไม้นะคะ แต่จะพามาชมบอนสีของสวน
ทองดีคีรับผม
ทองด ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเราชมตรงไหนก่อนดีคะวันนี้
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาชมเป็นลูกไม้ก่อนครับผม
ค่ะ
ลูกไม้จะอยู่ทางด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยก็
โอ้
เดี๋ยวพาไปเดินชมว่ามีหน้าตาประมาณไหนบ้าง โอเค
โอเค เดี๋ยวตามน้องเท่งไปเลยค่ะทุกคน
ครับผม
คือตู้บอนสีเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องเท่งจะเริ่มต้นพาเราชมลูกไม้ก่อนนะคะ ไปตามมาเลยค่ะ บรรยากาศด้านในสวนก็จะโล่งๆแบบนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็อากาศดีหน่อยนะคะ แดดไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่ร้อนนะคะ เดินดูกันได้แบบสบายๆเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นนะคะที่เป็น
ลูกไม้ต้นใหญ่
ลูกไม้ที่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ที่เป็นไซส์แม่พันธุ์ของที่สวนทองดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้ของที่นี่กันว่าลูกไม้เขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ไปชมความสวยพร้อมๆกันเลยอ่ะมาดูมุมนี้กันบ้างนะคะ มุมนี้จะเป็น
ลูกไม้ครับ ต้นแม่พันธุ์ไซส์ใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าไม้นะคะ ของลูกไม้ที่นี่กัน
ครับผม ก็จะออกสีแดงสีก็มีครบทุกสีเหมือนกัน แต่ว่าจะออกหน้าประมาณเนี้ย จะที่สวนจะเก็บพยายามเก็บต้นที่สวยไว้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เพื่อแบบเอาไว้ติดดอกผสมออกมาเพื่อให้มันหน้าสวยๆครับ
ค่ะ อื ม
อันนี้น่าจะชื่อวังทองอาจจะไม่ใช่ลูกไม้แต่ว่า
เส้นชัดมากนะคะ
ครับผมแต่ไม้เป็นไม้สวย เนี่ยก็ลูกไม้จะเป็นกระดูกดำก้านดำใบแดงอย่างเงี้ยครับ
แล้ว อ๋อ ใบใหญ่มากนะคะ
ครับ ก็จะเก็บไว้เยอะ ถ้าต้นไหนสวยก็จะเอาไว้ตั้งแม่ต่อครับ
ค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะทุกคน โอ้โห ใหญ่มากๆนะคะ แล้วมาดูตู้ต่อไป
ส่วนใหญ่บางต้นก็เป็นจอมไปแล้ว เอาหัวไปผ่าบางฟอร์มเลยยังไม่ค่อยสวยก็ฟอร์มยังไม่ได้ทรงมัน
ค่ะ
แต่บางต้นก็รัดแล้วก็กลับมาคืนฟอร์ม อย่างเช่นต้นนี้ครับสวยออกใบ้ดำ
อืม โอ ต้นนี้นะคะทุกคน ใบมันมากเลยนะ สวยด้วยนะคะ อันนี้ก็คือลูกไม้ใช่ไหมคะน้องเท่ง
ใช่ครับ เป็นลูกไม้ครับ
ทุกคนนี่สวยมากนะคะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็กัดสีแบบสวยมากเนาะ
เป็นเม็ด
เป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะทุกคน
เปอร์เปอร์
ลูกไม้
ครับ
ดูลักษณะใบเขาคล้ายๆกับ เอ่อ ศิลานักปราชญ์หรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่เป็นลูกไม้นะคะทุกคนค่ะเป็นลูกไม้ นี่นะคะดูด้านในนู่น ตรงนั้นน่าจะเป็นนพเก้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดแม่พันธุ์ของเขาแหละเนาะ
ชุดแม่พันธุ์ครับเอาไว้ตั้งแม่
ค่ะ
รอดอกรอหน่อแล้วก็รอหัวเอาไว้ผ่าเอาไว้แยกหน่อเอาไว้ติดดอกมีเอาไว้ครบเลยครับ
อืม นี่นะคะ ไว้ทำทุกอย่างเลยนี่ดูดูต้นนี้ดูต้นนี้ทุกคน เดี๋ยวน้องเท่งเปิดให้ดูนี่นะคะ
นี่ลูกไม้เปิดด่างครับ
นี่มาดูต้นนี้ค่ะทุกคนค่ะ
ส่วนใหญ่คนจะชอบแบบนี้กันมากเลย
ดูนี่นะคะ สวยมาก อันนี้ออกเปิดๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้มีทำผ่าหัวไปหรือยังคะ
น่าจะผ่าไปบ้างแล้วรอยยังน่าจะเป็นฟอร์มจอมเนี่ยฟอร์มแบบใบยุบใบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ นี่นะคะ หน้าแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือหน้านิยมเลยนะคะ
ใช่
สวยมาก ออกด่างๆ
ส่วน
เปิดๆนะคะ มาดู
ณเมืองนนท์ครับ
ว้าว
อันนี้เป็นไม้ของอาจารย์ปอ
โอ้โห สวยมากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้มีทำจำนวนไปหรือยังคะเนี่ยฟอร์มนี้
รัก มีทำจำนวนแล้วครับแต่ว่าไม่เคยทันเลย
<laughs> นี่นะคะทุกคน
แค่ออกจากกระปุกขายกันเลยครับพี่เพราะว่ามันจะขายดีครับแล้วก็
<laughs> ณเมืองนนท์นะคะ
ใช่เป็นณเมืองนนท์ส่วนตัวนี้เป็นณเมืองนนท์เหมือนกันแต่สวยกว่าก็สวยขึ้นมาอีก
โอ้โห อันนี้แบบสีออกพาสเทลเลยนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับ
สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือณเมืองนนท์อีกต้นนึงมี
ใบ
แบบแบบเงินเงินด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับ
นี่นะคะ เทาเทาเงินเงิน อู้สวยมากนะคะ
ส่วนอีกตัวหนึ่งที่
ด่างสวยมาก
ฮิตพอๆกันก็ มณีล้อมเพชรครับ
ว้าว
มณีล้อมเพชรใบจะหนากว่า จะคล้ายๆกับณเมืองนนท์แต่เขามีความแดงเยอะกว่าแบบแดงสีสว่างสว่างออกสว่างหน่อยครับ
ค่ะนี่นะคะ คุณผู้ชม
ถ้าณเมืองนนท์จะออกสีชมพู
ด่าง แดงชัดๆแบบนี้เลยเนาะ
ครับ
อันนี้ก้านแข็งแรงนะคะ
ใช่ใบ
วันนี้ล้อมเพชรใบแข็งเนาะ
ใช่ครับ
สวยมากนะคะ แล้วก็เห็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้
นารีบูรพา
นารีบูรพาทุกคนหวานมากเลยนะคะสำหรับนารีบูรพาดูน้องเท่งจะยกมาให้เราชมนะคะ ต้นนี้ก็คือโอ้โห
ยังไม่เคยทำอะไรกับมันเลย
คุณผู้ชมนี่นะคะ
ฟอร์มกอ
อวดหน่อนิดนึง มาเป็นกอแน่นๆ แล้วหน่อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้หัวน่าจะใหญ่มากๆตรงนี้มีทำจำนวนไปบ้างหรือยัง
ใช่ มีเยอะเลยครับตอนเนี้ย
ค่ะ นี่เดี๋ยวเราค่อยไปดูเบบีกับน้องเขานะคะ
ได้ครับ
แล้วเห็นต้นนี้ค่ะน้องเท่ง ต้นนี้คืออะไรเอ่ย ใหญ่มาก
ผมจำผมจำไม่ได้
ต้นนี้นะคะเป็นเขาน่าจะมีชื่อเนาะอันนี้นะคะคุณผู้ชมด่างๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะโอ้โหดูใหญ่มากนะคะน้องเท่งคะ
ครับ
เห็นด้านในแบบนี้เบบีอย่างเงี้ยมีแบ่งไหมเอ่ยอย่างนี้แบ่งไหมคะ
อันนี้
มีอะไรบ้าง
แบ่งครับ
มีแบ่งด้วยเหรอคะ
อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรแผงครับ
ขอชมหน่อยได้ไหมเอ่ยจะเอื้อมไกลนิดนึงนะคะโอ้โห
จะเป็น ตัวสีแดงเมื่อกี้ แต่ว่าแผงออกมาเป็นสีเขียว
ค่ะอันนี้คือมณีล้อมเพชรแผงเบบีแต่เขาอยู่ในกระถางไซส์ใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชม
ใช่ จะถ่ายขึ้นเก้านิ้ว
เก้านิ้ว
เอาไว้เรียกราคาได้อีกหน่อย
<laughs> นี่นะคะอันนี้อันนี้มีแอบกระซิบราคาเปิดราคานิดๆได้ไหมคะ
<laughs> ก็ ได้ครับถ้าสี่นิ้วสวยๆ ผมก็เปิดอยู่ประมาณ สองพัน บาท แต่ถ้าขึ้นเก้านิ้วมาแล้ว
ค่ะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท พอเขารัดแล้วเขาจะได้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็อัพราคาขึ้นได้อีกนิดนึงครับ
นี่ ค่ะ หน้าสวยมากนะคะอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ได้
ได้ค่ะ
จะสวยกว่ามณีล้อมเพชรธรรมดานิดนึง เพราะว่าตัวแผงของมณีล้อมเพชรจะสวยกว่า
คือถ้าแผงก็สวยไปเลยนะคะถ้าแผงสวยก็สวยไปเลยนะคะสำหรับมณีล้อมเพชรนะคะโอ้เห็นตรงนี้เป็นโอ้โหเม็ดสวยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวขอขอให้น้องเท่งเปิดให้ชมอันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไม้หรือเปล่า
โอ้ยดูเม็ดของเขานะคะคุณผู้ชม
<laughs> ใบใหญ่
พื้นพื้นใบแบบนี้เลยแล้วใบใหญ่มากแล้วให้ดูเม็ดนะคะแดงจัดเต็มมาแบบนี้เลยนะคะโหดมากนะคะ
สวย ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกไม้ของที่สวนหรือเปล่านะคะ
น่าจะโดนผ่าไปแล้ว
<laughs> สวยมากนะคะคุณผู้ชมโอเค
เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกไม้ที่สวน
ตู้นี้ก็หวานมากนะคะตู้นี้นี่
อันนี้มีชื่อครับ
เป็นโอ้โหสีชมพู
ชื่อวาเลนไทน์ครับ สีชมพู
วาเลนไทน์คุณผู้ชมค่ะนี่วันที่สิบสี่ต้องมีเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะคะเนี่ย <laughs> หวานขนาดนี้เลยเขาชื่อวาเลนไทน์นะคะเดี๋ยวให้ชม
เป็นบอนใบยาว
นี่
สี สีไม่ ไม่ใช่สีดรอปนะ สีประมาณนี้เลย ออกชมพูบางๆนิดนึงครับจะไม่สีเข้มมาก
ค่ะ ชมพูบางๆละเลื่อนละเลื่อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมีตัดขอบสวยๆอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะคะชมพูสวยมากนะคะวาเลนไทน์นะคะนี่นะคะบรรยากาศของที่นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะรอบๆข้างก็จะมีไม้นอกตู้เดี๋ยวเราจะพาชมกันแบบเต็มๆอีกทีนึงนะคะสำหรับไม้นอกตู้เนาะแต่ตอนนี้เราจะมาชมลูกไม้ของที่นี่ก่อนนะคะอุ้ยแอบเห็นต้นนี้นะคะคุณผู้ชม คือน้องเท่งบอกว่าพี่อยากดูต้นไหนก็เปิดดูได้เลย อันนี้คือลูกไม้เหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ลักษณะใบสวยมากนะคะ คุณผู้ชมดู
จะออกไปทางท่าวาสุกีครับ
อืมนี่นะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่าวาสุกีมันน่าจะเป็นบอนกาบ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นมนต์สวรรค์ครับ
นี่มนต์สวรรค์ใบแบบ <laughs> ใหญ่มาก
ใหญ่ครับ
สวยมากนะคะ แล้วก็ด้านในนู้นมีชื่อไหมเอ่ยด้านในนู้นเป็นลูกไม้ด่างคุณผู้ชม
ลูกไม้ด่างครับลูกไม้ ด่างเปิด
นี่นะคะ
ผ่าไปแล้วครับ
อันนี้ก็จะเป็น
องค์หญิงทอฝันครับ
องค์หญิงทอฝันนะคะ
อ่า นี่มีอมรรัตนโกสินทร์ด้วย
ว้าว อยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน
อันนี้เป็นรุ่นลูกเขาครับต้นลูกเขา ต้นลูกเขาก็ มีดหนึ่งจะมีสวยสัก ร้อยชิ้นจะสวยสักยี่สิบต้นไม่ถึงด้วย
ค่ะ คุณผู้ชมดูนะคะ หน้าแบบนี้เลยนะคะ อมรรัตนโกสินทร์อยู่ในกระถางไซส์
ถ้าเป็น เก้านิ้วครับ
เก้านิ้วค่ะ
ถ้าเป็นช่วงนี้ก็ตอนนี้อยู่ท็อป
อืม
หนึ่งสองสามก็คือต้องมีชื่อนี้อยู่อมรรัตนโกสินทร์ใช่ครับ
อันนี้แลเลยนะคะ คุณผู้ชม รัตน อมรรัตนโกสินทร์นะคะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ด้วยครับ
ค่ะ ถ้าแบบนี้มีแบ่งไหมคะ
ตอนนี้ถ้าเป็นเปิดจองอยู่ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ต้องลองงอกจากกระปุกเพราะว่าไม่ให้ใครไปเปิดกระปุกดูเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเฉา
<chuckles> ค่ะ
นี่คุมทอง
ไป โอ้โห ดูขุมทองคุณผู้ชม
คำตู้
คือแบบทะลุตู้แล้วมั้งเนี่ยค่ะ ดูนะคะขุมทองของที่บ้านนี้นะคะ
คุม
หน้าชมพูแล้วดูตู้นะคะ คุณผู้ชม ก็คือจะสูงทะลุตู้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่า
ตรงนี้มีทำจำนวนไว้ไหม
มีครับแต่ว่าขุมทองอ่ะเป็นไม้สวยแค่ตอนเด็กนะ
ค่ะ อืม
พอโตขึ้นมาสีเขาจะ drop ลงไปนิดนึง
เขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับจะออกจางๆนิดนึงแต่ว่าถ้าตอนเด็กจะออกถ้ามันกัดสีสวยจะออกแดงแป๊ดไปเลย
อืม ชมพูแดงอย่างนี้เนาะ
ชมพูสวยแต่ว่าที่ที่ไหนที่ไหนก็โตมาสีก็ drop หมดเลย
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้คือจะเป็นขุมทองหน้าสีชมพูนะคะ
ครับผม
ไป ดูต่อค่ะ วันนี้เราจะพากันดูกันรัวๆเลยนะคะ แล้วก็จะพยายามพาเปิดให้ชม เยอะๆแล้วกันนะคะ วันนี้ <laughs> ตรงนี้จะเป็นตู้ที่เป็นไม้
ไม้จอมจ๋าเลยครับแบบเพิ่งลากออกเพิ่งแช่น้ำแช่ขวดไว้ครับแล้วลากออกเพิ่งเอามาปลูก
โอ้ ค่ะ ก็คือ เพิ่งผ่าทำจำนวนไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็เพิ่งเอามาปลูกลงกระถางใหม่
คุณผู้ชมมาดูจอมต้นนี้นะคะ ดูหน้าไม้ของเขานะคะ ต้นนี้มีชื่อไหมเอ่ย
เป็นลูกไม้ครับต้นนี้
โอ้โห คุณผู้ชมดู ลูกไม้ต้นนี้นะคะ สวยมากนะคะ อันนี้ก็คือทำจำนวนไปแล้วนะคะ
ครับ
นี่เราจะให้ชมหน้าไม้นะคะ คุณผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ของที่สวนนี้นะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ
แล้วก็ผมจะชอบเอาไม้มีชื่อ ที่แพงๆมาแทรกเก็บไว้แม่
<chuckles>
<laughs> กลัวลูกค้าแค้นซื้อ
เอา เอามาแอบไว้ใช่ไหมคะ <chuckles>
เอาไว้เอาไว้ในตู้จอมครับก็จะมี
แล้ววันนี้เขาจะให้เห็นทั้งหมดแล้วแหละทีนี้ <chuckles>
ก็นี่ต้นนี้ก็จะเป็น รัตนรุ่งเรืองครับ
โอ้โหคุณผู้ชม
สวยสวยสวยมากครับ
ตัวนี้สวยมากนะคะรัตนรุ่งเรืองอันนี้เป็นเป็นไซส์ที่เก็บไว้ตั้งแม่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่เคยเปิดขายเลย ถ้าลูกค้าเดินมาเจอมาถามก็จะไม่ขายครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสวยน้อยสวยยากครับ
<laughs> ค่ะ
ก็จะเก็บไว้ผ่าบ้าง เก็บไว้เป็นอาหารตาตัวเองบ้าง
<laughs> เอาไว้ชมใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
รัตนรุ่งเรืองนะคะ มาดูตรงนี้กันบ้างนะคะในตู้นี้ อันนี้ที่น้องเท่งถืออยู่นี่คือ
ที่ มณีล้อมเพชรแผงครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูนะคะมณีล้อมเพชรแผง
จะสวยกว่ามณีปกติ ถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ผมชอบมากกว่ามณีล้อมเพชรตัวปกติ ชอบตัวแผงมากกว่า
ค่ะ สวยมากเลยนะคะเหมือนสีสัตว์ใส่ใบไม้เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่สเปซสวยครับ
โอ้โหแล้ว นี่นะคะอันนี้ก็คือน้องเท่งจะเก็บดอกไว้ใช่ไหมเอ่ย
มีดอกมีหน่อพร้อม
นี่นะคะ
ก็คือทางเนี้ยจะเป็น ที่สวนจะเอาไว้ติดดอกครับอันในไม้ไม้ที่มีดอกก็คือจะย้ายมาไว้ตรงนี้หมดเลย
ค่ะ โอ้โห นี่นะคะอันนี้คือมณีล้อมเพชรแผงแล้วต้นนี้นะคะมีติดดอกแล้วด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยว
ติดหน่อด้วย
เดี๋ยวอวดดอกอวดหน่อนิดนึงนะคะคุณผู้ชมสวยมาก
<laughs> หน่อก็ ไม่ทิ้งแม่
ค่ะสวยมากนะคะตรงปกแม่มากๆเลยนะคะ
เดี๋ยว
มณีล้อมเพชรแผงนะคะ
อันที่มีถุงคลุมก็คือ
นี่
ถุงคลุมแบบนั้นก็คือฝักฝักรอฝักวันฝักแตกแล้วครับ
นี่นะคะ
ก็คือดอกมันพร้อมใกล้แตกมันติดแล้วครับ
อันนี้เป็นลูกของ เดี๋ยวนะคะคุณผู้ชมจำชื่อเขาไม่ได้นะ
จำชื่อไม่ได้
น่าจะเป็นปราสาททองหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมไม่แน่ใจเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วก็
อันนี้ปอแก้วครับ
ต้นนี้เจ้าปอแก้วโอ้โหอันนี้อันนี้มาแบบทรงกอใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ติด ติดแล้วด้วยครับ
แล้วก็ติดดอก
ฝักแตกไปแล้ว
ฝักแตกไปแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใครรอชุดนี้ ติดตามไว้ได้เลย
<laughs> นี่นะคะน้องเขาบอกว่ามีฝักแตกไปแล้วด้วยนะคะแล้วก็มาดูต้นนี้นะคะอันนี้
<laughs> ลูกไม้ครับอันนั้น
สวยมากนะคะคุณผู้ชมสวยมากๆนะคะกัดสีสวยมากเลยแล้วก็
อันนี้ เพชรพลอยภูผา
เพชรพลอยภูผาคุณผู้ชมนี่มีผสมดอกไปแล้วนะคะ
สองต้นครับมีสองต้นเพชรพลอยภูผาจะเป็นไม้ของอาจารย์วิรัต
นี่นะคะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้
จะออก ด่างไม้เป็นไม้ด่างครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมสวยมาก
เม็ดสีชมพูคล้ายๆกอเกตนิดนึงแต่ว่าใบจะยาวกว่าใบยาวใบผอมกว่า ถ้ากอเกตใบจะอ้วนใบกลมใหญ่กว่าครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เห็นด้านในนู้นก็มีหุ้มถุงแล้วเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับรอฝักแตก
อันนั้นก็เป็นกอของลูกไม้ใช่ไหมคะ
ลูกไม้ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมใบเข้มๆแดงๆอย่างนี้นะคะ
ครับ
โอเคนะคะ
พ่อเขาชอบเอาไม้สวยๆทำแล้วตอนเนี้ย
อืมคุณผู้ชมมาดูตรงนี้นะคะโอ้โห
มันจะได้ ลูกไม้ด่างเปิดครับ
อันนี้คือลูกไม้ด่างเปิดแล้วมีผสมแล้วด้วยนะคะ
ใช่น่าจะติดเหมือนกันครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมดูนะคะอันนี้ให้ดูหน้าตาของลูกไม้ที่สวนนี้ซะก่อนนะคะลักษณะความด่างจะเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่ดูใบใหม่ของเขานะคะโอ้โห
ใช่
ใครที่ที่เป็นสายไม้ด่างนะคะ เจอแบบนี้ละลายแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมสวยมากๆนะคะ แล้วก็ด้านในนู้นนะคะสีชมพูอันนี้นะคะ
สองฝั่งโขง
คุณผู้ชม
ตัวนี้จะเป็นสองฝั่งโขงครับ
นี่นะคะ
ก็รอดอกบาน
โอ้โห แน่นตู้เลยนะคะ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นไม้ที่มีดอกหมดเลยครับ
อันนี้คือติดดอกนะคะ แล้วแต่ละกอก็มีทั้ง
หน่อทั้ง
ทั้งหน่อทั้งดอกแน่นๆกันอย่างนี้เลยนะคะ
ก็คือถ้าดอกติดเมื่อไหร่ก็ฟันได้เฉือนได้เลย
จับขึ้นเขียงนะคะ
จับขึ้นเขียง
ทำจำนวนไว้แบ่งปันคุณผู้ชมนะคะ
ทำจำนวนครับ
ก็ติดตามทางสวนไว้แล้วกันนะคะ ทองดีบอนสีนะคะ
ใช่ครับ
ว้าว มาดูตู้นี้คุณผู้ชม เดี๋ยวเบาจะแพนกล้องให้ดูนะคะ หน้าไม้แต่ละต้นก่อน
ตู้นี้เป็นไม้ติดดอกสวยครับ
ว้าว ต้นนี้มีชื่อว่า
อมรรัตนโกสินทร์ครับ
คุณผู้ชมหน้าสวยมาก
ก็คือแม่ที่สวนต้นนี้เป็นต้นแรกที่มีครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็ยังมีอยู่แม่อีกสองต้น แต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าต้นนี้
ค่ะ
ต้นนี้จะสวยสุด แล้วก็ออกดอกมาให้ติดดอกแล้ว
ติดดอกแล้วนะคะ คุณผู้ชม เขามีเขาจะมีลูกไม้สวยๆแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้
มณีล้อมเพชรครับ
อันนี้ก็คือมณีล้อมเพชรนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ด้านในก็มีห่อไว้แล้วเหมือนกันนะคะ แต่จะให้ชมตรงนี้ก็คืออมรรัตนโกสินทร์ที่หน้าสวยมากๆนะคะ แล้วก็มีติดดอกแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้จะมีแบ่งปันไหมเอ่ย
<laughs> ต้องรอติดตามครับเอาไว้ลุ้นดู
<laughs> ค่ะ ก็ติดตามกันทางสวนไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ตัวนี้ลูกไม้เปิด
นี่นะคะ
ตัวนี้ก็มีคนชอบเยอะ
นี่นะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็คือลูกไม้นะคะ
สีแบบ dark มาก <laughs> ใช่
ออก dark ๆเนาะแล้วก็ด่างแบบออกชมพูขาวนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ
ครับ ตัวนี้
สวยมาก
ศิลาหุ้มทองหน้าเทพ
อันนี้หน้าเทพนะคะ ออกสีเหลืองทองเนาะ ออกสีเหลืองๆนะคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชม เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ
มีดอกด้วย
อืม
ใช่ตู้ตู้ติดดอก
โอเคนะคะ มาดูตู้นี้บ้างนะคะ คุณผู้ชม แดงมาแต่ไกลเลยนะคะ สะดุดตามาแต่ไกลเลยว้าว อันนี้คืออะไรเอ่ย
คริสต์มาสอีฟครับ เป็น
คริสต์มาสอีฟ
ไม้ประจำวันคริสต์มาสเหมือนกัน ออกมาช่วงคริสต์มาสปีที่แล้ว
ค่ะ อันนี้เป็นไม้ของที่สวนไหมเอ่ย
เป็นของอาจารย์ปอเหมือนกันครับ
ว้าว คุณผู้ชมดูนะคะ อันนี้คือดูหน้าเขาเซตเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย คริสต์มาสอีฟนะคะ
จะเป็นสีชมพูเขียว สีสีแต่สีจริงๆคริสต์มาสมันแดงเขียวเนอะ
ค่ะ
แต่นี่ก็ออกแดงเขียวเหมือนกันจะเป็นสีคล้ายๆวันคริสต์มาส
โอ้
ก็เทียบกับต้นคริสต์มาสที่เห็นตามวันคริสต์มาสที่เขาเอามาจัดก็จะออกแดงเขียว
ค่ะ สีประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
โอ้ สวยมากนะคะ คุณผู้ชมลักษณะ แล้วก็เห็นไหมคะ ดูพอเวลาที่ใบเขาโตขึ้นมาเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ชม คริสต์มาสอีฟนะคะ ตู้นี้น่าจะเป็นคริสต์มาสอีฟทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
สวยมากนะคะ
มี
มาดูตู้นี้กันบ้างนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นตู้ไซส์แม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น ชมพูทวีปนะคะ นี่กอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
แลเก่า
อันนี้อันนี้ก็เป็นไม้แลแต่ ตั้งแต่รุ่น
รุ่นคุณตาคุณยาย <laughs> เป็นตัวเก่าแล้ว
<laughs> นี่นะคะ สวยนะคะ ก็ยังสวยเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็คือเพชรเจ็ดสีนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับ
เพชรเจ็ดสีที่นี่หน้าหวานมาก นี่นะคะ สวยหวานแบบนี้เลยนะคะ เพชรเจ็ดสีนะคะ อันนี้ก็ยังก็ยังมีเป็นที่นิยมกันอยู่
ใช่บางคนยังตามเก็บกันอยู่
นะคะ เขาก็ยังเก็บกันอยู่เนาะเพชรเจ็ดสี
เพราะว่ามันก็เป็นไม้ที่สวยเหมือนกัน
ค่ะ ด่างสวยอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับเพชรเจ็ดสี นี่ชมพูทวีปนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ อันนี้ก็นารีบูรพานะคะ
แล้วก็มีแลอีกหนึ่งต้นครับ
แล้วมาดู
แถมแถมแถม
ว้าว คุณผู้ชมอันนี้คือ
สาวนครชัยศรีครับ
สาวนครชัยศรีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เป็นที่กล่าวขานแล้วก็ตามหากันเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วดูต้นนี้นะคะ หน้าด่างสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยว
อ้าวดอกออกแล้วเพิ่งเห็น
นี่นะคะ คุณผู้ชม น้องเท่งบอกว่าเห็นดอกพร้อมกันกับเราเลยนะคะนี่
<laughs> อ่าใช่เพิ่งเห็น
ด่างยันดอกเลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับสาวนครชัยศรีต้นนี้นะคะ
ไม้พันหน้า
ว้าว
แล้วก็เถียงกับศิลานักปราชญ์อยู่ว่าแยกยังไง
ค่ะ
<laughs> ต่างกันยังไง
<laughs> นี่นะคะ คุณผู้ชมคือสวยมากนะคะสำหรับสาวนครชัยศรีต้นนี้นะคะ มีด่างขาวชมพูนะคะ ด่างเหลืองชมพูนะคะ แล้วก็นี่นะคะ แบบชมพูวากิวหวานๆอย่างนี้นะคะ
ชมพูหวานหวานใช่
คุณผู้ชมนี่นะคะ ด่างทุกใบเลยนะคะต้นนี้สาวนครชัยศรีอย่างนี้มีต้นเบบีแบ่งไหม
ต้องรอเหมือนกันครับว่าแบบ
ค่ะ
ทำไม่ทันเหมือนกัน
ก็มีทำจำนวนไปแล้วใช่ไหมคะ
มีทำจำนวนผ่าไปแล้วครับผ่าจากมีดต้นนี้แหละต้นนี้เป็นจอม
ว้าว คุณผู้ชมอันนี้คือจอมนะคะ อันนี้คือแม่ของเขานะคะ สาวนครชัยศรีนะคะของ ทองดีบอนสีนะคะ ก็ใครที่ตามหานะคะ ที่นี่ก็มีทำจำนวนไว้อยู่นะคะ ติดตามกันได้เนาะ ตอนนี้ทำแทบไม่ทันแล้ว
ไม่ทันครับ
<laughs> นี่นะคะ คุณผู้ชมสวยมากๆนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห ตู้บอนสีเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้ ในโซนนี้ก็จะเป็นลูกไม้ทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โห ตรงนี้แดงทั้งตู้เลยนะคะ คุณผู้ชม มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ
ก็จะมีลูกค้าเลือกออกไปบ้างแล้ว
ค่ะ
ถ้ามาที่สวนก็ บอกราคาได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้ามาที่สวนก็ตอนนี้ขายที่อยู่กระถางละห้าสิบบาทครับ
นี่นะคะ อันนี้คือมารับหน้าสวนนะคะ คุณผู้ชม
ครับ มาเลือกเองได้ครับผมมาคัดเองได้ทั้งหมดถ้าหนึ่งร้อยกระถางขึ้นไปจะเป็นสิบแถมหนึ่งครับถ้าอยู่ในหนึ่งร้อยกระถางจะไม่มีแถมครับ
ค่ะ นี่นะคะ
กระถางละห้าสิบบาทตลอดครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูหน้าไม้นะคะ ของลูกไม้ที่สวนเนาะ
ตัวอย่างสวยๆก็นี่ประมาณนี้ครับ
นี่นะคะ คุณผู้ชมนี่เม็ดแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ
อ่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบหน้านี้กันมากเลย
ค่ะ
ไม้เม็ดใบกลมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ จะเป็นลูกเจ้าปอแก้วแต่ยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่จะเป็นใบกลมออกสีชมพูคล้ายๆเจ้าปอแก้ว
นี่
มันจะออกมาหลายหน้าได้เหมือนกันก็คือจะออกประมาณนี้
ค่ะ นี่แดงๆอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ใบกลมๆประมาณนี้นะคะ
มาเลือกเองคัดเองได้ครับจะมีติดด่างจะเปิดด่างอะไรมาตลอดถ้าใครตาดีก็จะได้ไปก็ให้ห้าสิบบาทเท่ากัน
ค่ะ ก็ ห้าสิบบาทเท่ากันใช่ไหมคะ อันนี้คือสำหรับลูกไม้ที่อยู่ในกระถางไซส์สี่เนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีใหญ่ๆให้เลือกบางบ้านมาก็ชอบต้นใหญ่บ้างชอบต้นเล็กบ้างมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็จะมีครบเพราะว่าตู้ที่สวนค่อนข้างจะมีเยอะครับผม
เยอะเยอะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าต้องโทรเข้ามาก่อนว่ามีไม้หรือเปล่าเพราะว่าลูกค้ามาทีหนึ่งก็เอาทีเยอะเหมือนกันครับประมาณห้าร้อยหกร้อยกระถาง
นี่ <laughs> ค่ะ นี่นะคะ
ครับผม
ก็ เดี๋ยวมาดูนะคะ หน้าไม้เห็นเห็นต้นด้านในนู้นนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม สีหวานๆเนาะ ชมพูชมพูแบบนั้นนะคะ นี่นะคะ สีประมาณนี้เนาะ ดูนะคะ
ก็จะออกใบกลมซะส่วนใหญ่ครับที่สวนเพราะลูกค้าส่วนใหญ่ที่นี่จะชอบใบกลมก็เลยจะทำใบกลมหาใบกลมให้แต่ใบไทยใบียาวก็มีปกติครับ
ค่ะ อืม แล้วก็จะม นี่นะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมเป็นหน้าไม้นี่นะคะ
ออกอันนี้จะออกเป็นใบไผ่นิดนึงครับ
เป็นใบไผ่เนาะ นี่นะคะคุณผู้ชม
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อไปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
อืม
ออกเปิดเปิดใบไทยนิดนึงครับ
นี่นะคะนี่เป็นใบไทยนะนี่เปิดเปิดชมพูชมพูเนาะ
ครับ ใช่ครับบางคนก็ชอบเปิดบางคนก็ชอบเม็ดอ่าอย่างเงี้ยติดด่าง ติดด่างมาสองใบอย่างเงี้ยลูกค้าจะชอบหยิบ
อ๋อ ตรงนี้ก็คือ
ใช่เรียก
เขียวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ติดด่างครับผม
นี่ สวยนะคะ
ถ้าบางคนมาก็ชอบแบบนี้
ค่ะ
นี่ก็เจออีกต้นหนึ่งก็
ถ้าอย่างนี้กระถาง
ก็ห้าสิบบาทเท่ากันครับ
ห้าสิบบาทนะคะ คุณผู้ชมนี่มีแบบ ติดด่างแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ต้องมาเดินคัดเอง เปิดให้คัดได้ตามสบายเลยครับ
เนี่ยค่ะ มีให้ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ที่ทองดีฟาร์มเนาะ ถ้าใครจะเข้ามาที่หน้าสวนก็ก็โทรเข้ามาก่อนได้นะคะ
เดี๋ยวพาไปดูไม้
เดี๋ยวเราไปดูตู้ต่อๆไป
ไซส์ใหญ่บ้างครับ
ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดูลูกไม้ไซส์ใหญ่นะคะ กับน้องเท่ง ว่า หน้าตาลูกไม้ไซส์ใหญ่ๆที่นี่จะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเมื่อกี้เราพาดูไซส์เล็กๆนะคะ baby ที่น้องเขามีแบ่งปันหน้าสวนเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่โตขึ้นมานะคะ คุณผู้ชม มาดูโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นไม้โตที่เป็นไม้เขียวเนาะ
ใช่ครับเป็นไม้ออกสีเขียว
ค่ะ
ไม่ค่อยเป็นมีสีอื่นเข้ามาผสมครับแบบเป็นสีเขียวธรรมชาติก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะส่วนน้อยที่จะชอบกันก็เลยคัดแยกออกมาให้จะอยู่ที่สามกระถางร้อยครับจะลดราคาลงมาอีกหน่อยหนึ่ง
นี่นะคะ ค่ะ
แต่บางคนลูกค้าก็ชอบสีเขียวก็ จะได้ราคาดีนิดนึงชอบสีเขียวแต่ได้ราคาถูกก็จะอยู่ที่สามกระถางร้อยครับ
อืม ตรงนี้ก็มีเริ่มกัดสีแล้วเนาะ อย่างนี้นะคะ
ใช่กัดสีแต่ว่าไม่โดนใจ
ค่ะ <laughs> ก็สำหรับมือใหม่นะคะ อยากได้ราคาเบาๆเนาะ
<laughs> ครับก็จะมีราคาสามกระถางร้อยด้วยก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสีเขียวครับมีให้เลือกหลายตู้อยู่เหมือนกันที่เป็นสีเขียวจะแยกไว้ให้แล้วครับ
ค่ะ นี่นะคะ คุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะ
ครับ
ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ด้วยนะคะ ก็มีเยอะเดี๋ยว
ครับก็จะมีกัดสีมีอะไรบ้างที่บางต้นก็สวยอยู่ครับแต่ว่ามันอยู่ในโทนสีเขียวก็เลยคัดแยกออกมา
ใช่ ค่ะ ก็มารวมกันตรงนี้นะคะ
ครับ
นี่อันนี้ก็คือไม้เขียวนะคะ ที่น้องเขามีแบ่งปัน สำหรับตรงนี้มีส่งออนไลน์ไหม หรือว่าหน้าสวนอย่างเดียวคะ
จะหน้าสวนอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ออนไลน์ตอนนี้ไม่ทันครับหน้าสวนก็ไม่ทันแล้วเลยไม่มีออนไลน์เมื่อก่อนยังพอมีขายอยู่บ้างแต่ตอนนี้มันขายดีจน
<laughs> ค่ะ ตรงนี้ก็สะดวกหน้าสวนแล้วกันเนาะแล้วก็ให้เข้ามาเลือกกันดีกว่านะคะ
ครับผม
นี่อันนี้ก็จะเป็นโอ้โห เปิดมานี่ก็แดงทั้งตู้เลยนะคะ ทุกคนนี่
ใช่ครับจะใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่งก็คือจะมีขนาดขึ้นมาบะลูกค้าบางคนส่วนใหญ่ก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ นี่นะคะ หวานๆอย่างนี้ก็มีนะคะ อย่างนี้ไซส์แบบนี้แบ่งปันเท่าไหร่คะ หน้าสวน
ก็ถ้าซื้อจำนวนเยอะถ้าเป็นไม้ค้ำตู้อย่างเงี้ยค่อนข้างใหญ่นิดนึงก็ให้สามกระถางร้อยได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นไซส์เล็กๆพอดีกระถางกำลังขายเงี้ยผมขอคิดห้าสิบก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้นใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะครับแต่ว่ามันใหญ่เกินมันขายยากนิดนึงก็จะให้อยู่ที่สามกระถางร้อย
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีหลายหน้าเหมือนกันก็
นี่ไปดูหน้าฝั่งนี้นะคะ
พอไม้มันใหญ่ขึ้นมันจะเริ่มกัดสีหน้ามันก็เริ่มเปลี่ยนแล้วบางต้นก็จะออกมาแบบเต็มที่เต็มฟอร์มครับ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ นี่กัดสีสวยๆเลยนะแบบนี้ ดูลักษณะใบก็สวยด้วยนะคะ คุณผู้ชม
ครับ
สีหวานๆประมาณนี้นะคะ อย่างนี้ก็ออกชมพูแบบหวานๆนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าตาลูกไม้นะคะ ออกแดงนะคะ ชมพูมีกัดสีแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นเม็ดๆแบบนี้ก็มีนะคะ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกตู้นึงนะคะ คือตรงนี้น่าจะพาทุกคนเดินครบทุกตู้ไม่ไหวเนาะ <laughs> แต่ว่าก็จะพานะคะ ดูบางส่วนนะคะ คุณผู้ชม พาทุกคนดูบางส่วนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็นี่นะคะ กัดสีสวยๆเลยเนาะ นี่นะคะ คุณผู้ชมแบบชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ลักษณะใบแบบนี้นะคะ หน้าสวนนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้ดูต้นนี้นะคะ ทุกคนหน้าหวานๆประมาณนี้นะคะ เส้นกระดูกชัดมากเลยต้นนี้นะคะ แล้วก็ดูด้านในนู้นนะคะ แบบนี้ก็มีเนาะ อันนี้ก็ราคาเท่ากันนะใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะ
เท่ากันครับผม
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะสำหรับ ท่านไหนที่ ต้องการอยากที่จะเลี้ยงบอนสีนะคะงบน้อยนะคะแล้วก็เป็นลูกไม้หน้าหวานๆแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาที่นี่ได้นะคะแล้วก็ มาแบ่งไปเลี้ยงได้เลยนะคะทุกคนดู ดูหน้าไม้เขานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะพยายามอันนั้นก็จะเป็นโทนสีออกเข้มๆนะคะทุกคนเข้มๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับลูกไม้ตรงนี้ก็ให้ชมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ